สวัสดีครับ FC พต FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปของน้าต่ายกกอกเนาะ ถ่ายทำขณะที่ก๊วยเจ๋งเดินถือลอตเตอรี่ นำมาให้ยายนะครับ ให้ยายสมควรเนาะ บอกว่าไปเจอป้าแตนที่ตลาดนะครับ ด้วยความบังเอิญนะครับ ซึ่งป้าแตน ก็ได้ถือโอกาสฝากลอตเตอรี่ให้ก๊วยเจ๋งนำมาให้ยายสมควร ที่บ้านนะครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ ทำให้บรรดา FC ต่างๆ FC ของลุงพลป้าแตนเนาะ FC พต ที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับก็มีความรู้สึก ปลื้มเนาะมีความสุข นะครับ แล้วก็ยายสมควรนี่ก็ได้อวยพรให้ป้าแตนเนาะ ยายสมควรพูดว่าสาธุขอให้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่จะจ้างคนมารำถวายท้าวคำเงินนะครับ แล้วก็บอกว่าขอให้ป้าแตนนี่ รวยๆสุขภาพแข็งแรงขอให้ผ่านพ้น วิกฤต สิ่งเลวร้ายต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ส่วนตาชาญก็อวยพรให้ป้าแตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับ คำอวยพรของพ่อของแม่นี่ดังน้ำทิพย์ชโลมใจ ชุ่มฉ่ำในหัวใจผู้เป็นลูกเลยนะครับ คำอวยพรของพ่อของแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับลูกๆเสมอ นะครับ เป็นภาพที่นานแล้วเนาะ3 ปี นะครับที่ไม่เคยเห็น ภาพแบบนี้มาก่อนเนาะ เพราะว่าป้าแตนนี่เวลาจะเข้ามาหาแม่หาพ่อทีไรนี่มักจะเป็นประเด็นทุกทีเลยนะครับ ยิ่งวันนี้นะครับที่ได้เห็น ภาพยายสมควรแล้วก็ตาชาญนี่อวยพรให้ป้าแตนนะ รับรองได้เลยนะครับมันจะมีคนดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ทั้งยายฝรั่งเศสทั้งลูกนอกไส้นะครับถ้าได้เห็นภาพนี้แล้ว ภาพแห่งความภาคภูมิใจภาพแห่งความ ประทับใจของยายสมควรที่มี คำอวยพรให้แก่ป้าแตนนะครับ รับรองได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องดิ้นสุดๆจออาการเกลี้ยกล่อมนะครับคืนนี้คอยดูก็แล้วกันว่านางจะไลฟ์สด ออกมาลักษณะไหนนะครับ แล้วก็ แม่นอกไส้เขาจะบิดเบือนเรื่องนี้ยังไงนะครับ สงสารป้าแตนนะครับอยากจะมาหาพ่อหาแม่ให้สบายใจสักครั้ง ก็ไม่ได้มานะครับกลัวจะเกิดประเด็นอะไรขึ้นมา เพราะมันมีคนคอยแซะนะครับคอยอิจฉาริษยาป้า และก็คอย ใส่ร้ายนะครับเอาไปบิดเบือนนะเอาไปแซะด่าป้านะครับ ภาพนี้สร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับภาพที่ยายอวยพรให้ป้าแตน แล้วก็ตาชาญนี่อวยพรให้ป้าแตนนะครับ มันหนีไม่พ้นนะครับผู้หญิงคนนั้นป่านนี้เขาก็เดือดผุดผุดผุดอยู่ในใจแล้วครับ นิสัยเขาเป็นยังไง FC ทุกท่านก็คงจะรู้นะครับ คำอวยพรของยาย บอกว่าขอให้ป้าแตนรวยๆขอให้ป้าแตน ผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นสิ่งเลวร้าย ต่างๆที่เข้ามาถาโถมนะครับ ให้ผ่านสิ่งเลวร้ายนี้ไป ด้วยดีนะครับ เป็นคำอวยพรที่มีค่ามากๆเลย ดังน้ำทิพย์ชโลมใจลูกนะครับนึกว่า คดีอยู่ในชั้นศาลแล้วมันจะสงบนะครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยังมาแซะป้านะครับแปลกนะ เขาก็หยุดช่วงหนึ่งนะครับก็ไม่ได้แซะป้านะแต่ว่าเริ่มมาแซะ 2-3 วันนี้นะครับ ทั้งๆที่ลุงกับป้านี่ไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะ ไม่รู้เป็นไงเขาถึงกลับมาแซะป้ากับลุงอีกนะครับโดยเฉพาะป้านี่ แซะป้ามากเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ประหลาดนะครอบครัวนี้นะประหลาดมากๆเลยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นไผ่หลุดกอออกไปเลยอ่ะ แต่ก็ได้เห็นคลิปของน้าต่ายวันนี้นะครับก็ทำให้รู้สึกเบาใจ ที่น้องๆของป้าแตนนะครับมองแบบว่าในลักษณะที่ เป็นมิตรกว่าเดิมนะครับเป็นมิตรกว่า 3 ปีที่แล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้ไหลนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ด่าลุงด่าป้าแล้วนะครับ ก็ทำให้มีความรู้สึกว่า ถ้าหากป้าแตนแล้วก็น้องๆฝั่งนี้นะครับ กลับมาคืนดีกันได้ รับรองได้เลย ผู้หญิงคนนั้นอกแตกตาย <laughs> เขาคงทนไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีความอิจฉาริษยานะครับพี่สาวพี่เขย มันเป็นกรรมของเขาเนาะเป็นกรรมของนางเองแหละนางทำร้ายตัวเองนะครับ เราไปฟัง คำของยายอวยพรให้ลูกๆเนาะอวยพรให้ป้าแตนนะครับ เราไปฟังกันเลยนะครับ
วันแม่แล้วจะอวยพรลูกนะวันแม่นี่ก็คือแม่จะต้องอวยพรลูกนะ เออ อ้าวเพื่อลูกแล้วแม่ทำได้
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญสู่ผู้สู่คนในห้างมีดีได้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เงินไหลนองทองไหลดัง ไอ้ล้นมือล้น เอาให้ได้ใส่กินบ่บกโจกบ่ลงสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะผู้ที่นับถือว่าแม่ <laughs> เงินไหลนองทองไหลมา ไหลมารัง ว่าดีมีแต่หล่นถุงหล่นไทยใส่บ่เบิดจักเทือให้อยู่ดีมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง สู่คู่สู่คนนั่นล่ะ ให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุ
นี่
เท่านี้ล่ะเนาะ
ไว้เท่านี้แล้ว